Garmin Forerunner 245 Music นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือหน้าจอเป็นจุดขาว Dead Pixel นะครับ ก็ไป โดนความร้อนหรือตกกระแทกหรือกดที่หน้าจอแรงก็จะเป็นอาการนี้นะครับ ในตระกูลที่ลงท้ายด้วย 45 นะครับ ก็คือ 245 645 หรือ 45 นะครับ หรือ 745 อย่างเงี้ยนะฮะ 945 ก็จะเป็นอาการนี้นะครับ ก็มาส่งมาให้ทางร้าน เปลี่ยน ชุดหน้าจอใหม่อะไหล่แท้Garminนะครับ ของทางร้าน RockleeBike นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็จะกลับมาแสดงผลภาพได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหานะครับ การรับประกันถามว่ามีไหมไม่มีนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะถ้าทำตกหรือไปกด ทับที่หน้าจอแรงนะครับ ก็จะเป็นอาการแบบนี้ได้อีกนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะรับประกันนะครับ แต่โรงงานก็ไม่ได้ให้มาเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ เราใช้อะไหล่Garminแท้ 100%นะครับ จากโรงงานขอบคุณมากครับ